สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะ มาพบกับแม่หมอเช่นเดิมค่ะ น้อมรับเอาพลังงานดีๆจากแม่หมอเช้านี้นะคะ วันนี้แม่หมอเปิดไพ่ได้ นี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะวันนี้ใครจะมี การงาน นี่ค่ะ มีการงานรายได้ที่มั่นคงนี่ค่ะ มีเหตุมีผลมากเลยค่ะ ตัดสินใจเป็นคนที่มี การตัดสินใจมีความสามารถในการจัดการค่ะ และบริหารได้เป็นอย่างดีนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจดูแลตัวเองและคนอื่นได้ดีค่ะ มีฐานะร่ำรวย ชอบความหรูหรานะคะ มีชีวิตที่พรั่งพร้อมสะดวกสบายมากๆค่ะ แต่งตัวเก่งนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติมากๆค่ะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปแม่หมอนี่คิดแต่เรื่องทำมาหากินนะคะ ขยันหาเงิน ชอบสะสมทรัพย์สินเงินทองค่ะ มีพรสวรรค์ในการทำธุรกิจ มีฐานะร่ำรวยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ มีความรับผิดชอบสูงมัก มองทุกอย่างด้วยเหตุผลฉลาดมากๆค่ะ มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะคะ เป็นคนที่มี ปัญญาค่ะ สุขุมรอบคอบมีความสามารถในการสอนคน เป็นคนที่รู้ลึกรู้จริง มักมีคน ชอบมาขอคำปรึกษาค่ะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงค่ะ มีหลักการ มีระเบียบแบบแผนค่ะ มีจารีตประเพณีมากๆค่ะ มีศรัทธาในทางพระพุทธศาสนามากๆค่ะ มีความถูกต้องเพราะว่ารักความถูกต้องค่ะ ชอบความดีงามค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มองโลกในแง่ดี สดใสร่าเริง เป็นคนที่สนุกสนาน ตลกเฮฮา ขี้เล่นเป็นบางครั้งนะคะ มีความเป็นเด็กสูงค่ะ มองดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แบบว่าอายุเยอะแล้วแต่ดูยังเด็กอยู่ค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เข้ากับคนได้ง่าย ชอบเข้าสังคมจึงรู้จักคนเยอะค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ชีวิตมัก หาประสบการณ์เปลี่ยนแปลง ให้ชีวิตตัวเองใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่ถือว่าโชคดีมากนะคะเดอะซันนี่ค่ะ น้อมรับเอาพลังงานดีจากแม่หมอเช้านี้นะคะ นี่ค่ะ แม่หมอก็เชื่อว่าบุญสัมพันธ์กันเราถึงได้มาเจอกัน น้อมรับเอาสิ่งดีจากแม่หมอวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกก้าวที่เดิน ความดีจะชนะทุกสิ่งค่ะแม่หมอเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าแม่หมอเดินทางด้วยความดีและความถูกต้องเสมอมา แม่หมอผ่านชีวิตเรื่องราวมามากค่ะ มากมากประสบการณ์ค่ะ จากชีวิตจริงของแม่หมอค่ะ คือสุดๆค่ะ แต่แม่หมอก็ยังยึดความดีและความถูกต้องเสมอมาค่ะ แม่หมอก็เชื่อเหมือนเดิมเชื่อตลอดว่าความดีจะชนะทุกสิ่งนี่ค่ะ น้อมรับเอาพลังงานดีจากแม่หมอนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปแม่หมอ และดูแม่หมอจนจบ บุญสัมพันธ์กันเราถึงได้มาเจอกันเช่นเดิม แม่หมอไปก่อนนะคะ เช้านี้ แม่หมอขอบพระคุณมากๆค่ะ น้อมรับเอาพลังงานดีจากแม่หมอนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข พบแต่ความดี สาธุเจ้าค่ะ